อ๋อวันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับ เจ้ามาเซ็กเทารุ่นอะไรเนี่ย นะ <laughs> รุ่นปู่นะครับ รุ่นปู่ของบกเฮียตงสวัสดีครับ โอ้วันนี้นะ ส่งมอบมาเซ็กเทารุ่นปู่ให้เฮียตงดูแลนะคันนี้เฮียตงมาทำอะไรบ้างเนี่ยครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เห็น
ครับใส่โครงเพิ่ม
ใส่โครงเพื่ออะไรครับ
ว่าจะทำผ้าใบปิด
อ๋อ แต่คันนี้ทำตู้ปลาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าจดทะเบียนเป็นกระบะ
ครับใช่ นั่งหนึ่งตอนท้ายบรรทุก
อ๋อ แต่อย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้อยู่
อ๋อต่ออย่างนี้ได้
เพราะว่าโครงเขาบอกว่าไม่ได้มาอยู่ท้าย
อ่า
ถ้าโครงอยู่ท้ายมันจะกลายเป็นรถโครงไปเลย
อ๋อ
เนี่ยค่าความแข็งเขาเยอะ
เฮ้ยเฮียตงมามุกแปลกอีกแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ถอดโช้คหลังทิ้งใส่ซื้อโช้คต้นเล็กใส่
เฮ้ย ไม่มีโช้คเดี๋ยวมันไม่ได้นะ มันต้องมีตัวล้างนะ
ครับ
ไม่งั้นตัวหนืดนะเฮียตงนี่เล่นสูตรแปลกนะเว้ย
เพราะผมไปรูดมามันนิ่มกว่าเยอะเลยครับ
ใช่เข้าใจแต่มันจะไม่มีตัวล้างนะ ตัวหน่วงนะเวลามันเด้งอ่ะเวลามันเด้งไปออฟโรดอ่ะ มันไม่มีตัวดึงกลับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะโอเคเฮียตงมาแปลกเลย
แล้วก็ตั้ง
นะ
center ตัวนี้ใหม่
center ใหม่
ตอนนี้ไม่มีดึงซ้ายดึงขวาละนี่ปล่อยมือนิ่งปกติ
winch ยังใช้การได้ดี
ใช้งานได้ปกติแล้วก็ซ่อมปั๊มลม
ปั๊มลม air lock นี่อาวุธ
ก่อน
เป็นไรฮะ
ขั้วถ่านมันขาด
ขั้วถ่านขาด
แรงสั่นสะเทือนของมอเตอร์มันสั่นตลอดทำให้ขั้วถ่านมันขาด
ครับผมครับ
ผมมีสายหัวเทียน
อะไรอีก เปลี่ยนทำไมฮะสายเทียน
สายเทียนของเก่ามันเดินสั่น
อ๋อเดินสั่น
ครับก็เปลี่ยนฝาใหม่
เดินสั่นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
เวลาเร่งปุ๊บมันจะตึ๊ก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 
ตอนนี้ถ้าส่งมาแรงๆอาการเก่าของผมเนี่ยถ้าส่งมาแรงๆ
นี่หายหมดแล้ว
จอดติดไฟแดงปุ๊บ
ตอนนี้เดินตึ๊บเลยพันรอบ
ดับ ได้เคยขับมาแบบ80นะ
ครับ
ติดไฟแดง
ดับ
เบรกติดไฟแดงตึกดับ
ครับตอนนี้อาการหาย
หายไปเรียบร้อยก่อนหน้านี้นี่คือเรามาล้าง
ทำคาบิว
คาบิวนะครับ
ใหม่
ยังไม่ได้ลองจอดอย่างนี้
ยังไม่ได้ลอง
ถ้าออฟโรดนะถ้าเป็นคันนี้นะเวลาจอดลงอย่างเงี้ยแตะเบรกกึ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 กดับ
ครับ
บุคลิก caribian เลย นะฮะเปลี่ยนสายพานเนี่ยใช่ไหม
สายพานใหม่ปั๊มน้ำใหม่ ซ่อมไดชาร์จ
ครับ
แล้วก็สาย
ไหนชาร์จเป็นอะไรฮะ
ลูกปืนแตกก็ไฟชาร์จน้อย ตอนนี้ไฟชาร์จเกือบ14แล้ว
อ๋อ แล้วเรารู้ได้ไงครับ
เขามีมิเตอร์วัด
มิเตอร์วัด
เปลี่ยนสายพานราวลิ้นไปเส้นนึง
ราวลิ้น
เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำใหม่ เดี๋ยวแบตเตอรี่เดี๋ยวจะซื้อแบตใหม่ใส่
กอง
กองอีกตัวนึง
อันนี้ลุยน้ำไม่ได้นะตำแหน่งองศาเข้าเลยนะพัว
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเจาะขยายเป็น3 นิ้ว
<laughs>
เพราะว่าลองเอาท่อเดิมใส่แล้วรถไม่มีแรงวิ่ง
อ๋อ
อากาศเข้าน้อยไป
เข้าน้อยไปเพราะของเดิมมันมา
ครับเดี๋ยว
ดักอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
ครับมันจะอยู่ตรงนี้เป็นแอ
ดักย้อนด้วยใช่ไหม
ครับ แล้วก็เจาะ snorkel ขึ้นฝาบน
อ๋อ โอเคพิมพ์นิยม snorkel โอท็อปเลยนะ
ก็เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ละอันนี้เป็น
เปลี่ยนเหรอ
100 วัตต์ละ
ของเดิมนะครับ
ของเดิมเป็น60 วัตต์
60 วัตต์มาแต่ง
ครับไฟแดงเป็นนกกระปูน
<laughs> เอาโอเคแต่งหน้าดูเลยนะคันนี้นะ ตอนนี้ก็ได้ออกสังเวียนยัง
ยังไม่ได้ออกเลย
ไม่ได้ออกสังเวียนเลยนะ
เดี๋ยวก็จะแก้ปั๊ม power ใหม่
เป็นไรครับ
ปั๊ม power เขาไปหนีบไว้กับคอมแอร์
อ้าวใครไปหนีบครับเขานี่คือ
มัน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่รถมาอย่างเดิมมาอย่างนี้เปล่า
ทำไม
ไม่ใช่หมายถึงว่า caribian เดิมมาอย่างนี้เปล่า
caribian เดิมจะไม่มี power
ใช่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 ผมไม่ใส่ power
ใช่
ใช่ของเดิมเป็น power
เป็น power เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาคือสายพานหย่อนมันไม่สามารถตั้งได้
เพราะ
เพราะว่าเอาปั๊ม power ตรงเนี้ยไปหนีบไว้กับคอมแอร์ ก็เลยทำให้ไม่สามารถตั้งสายพานได้เดี๋ยวต้องตัด
เฮียธงจะทำยังไงครับ
ขาให้ขาดแล้วก็ตั้งแท่นใหม่
อ๋อ
ครับ
ก็คือจะย้ายกระปุก
ครับย้ายให้มันสูงขึ้นหน่อย
ครับผม
ครับแล้วก็มีตัวตั้งสายพานละ
โอเคเห็นมีแต่ใหม่ด้วย
ครับ
มีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวผมสังเกตดูนะ นะเดี๋ยวสิ่งที่ต้องทำสียังไม่ต้องทำมั้ง
ครับสีไม่ไล่เคาะอยู่
<laughs> แล้วก็มีอันนี้นะครับที่ทำใหม่ก็คือจะปิด แล้วก็ผ้าใบลงจริงๆได้โครงแค่นี้มานะแค่หัวมานี่นะหรือกระดองมานี่ก็จ้าบแล้วเนี่ย นะได้กระดองมา
กระดองไปดูมามือสองขายก็เกือบแสน
ฮะ สมัยก่อนมีคนให้ผมประมาณ10,000-20,000อ่ะ
ครับ
แต่ว่าให้ไปเอาเอง
ครับอันนี้คือเขามีใบโอนมาให้พร้อมเลย
ผมก็ เขาไม่กระดองต้องโอนด้วยเหรอ
โอนครับว่าเลขตัวถังรถ เลขตัวถังติดอยู่ที่รถ
อ๋อไม่ใช่เลขชัสซีเหรอ
มันมีเลขแชสซีกับเลขตัวถังคนละอันกัน
ยัง อ๋อเหรอ ถ้าอย่างรีโว ใช้เลขชัสซี
มีเลขแชสซีด้วยมีเลขตัวถังด้วย
ตรงนี้ แล้วโครงการด้านหลังทำอะไรครับตรงนี้
การด้านหลังเดี๋ยวจะตัดไฟออก ตัดไอ้แป๊บอันนี้ออก
ตรงนี้เพราะของเดิมนี้ผมเอา ช่างแถวบ้านเขาเอายางอะไหล่มาวางตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะหาที่ยางวางอะไหล่แล้วก็ไฟก็จะย้ายอยู่แนวนี้
ครับ อาจจะอยู่ข้างล่างแบบเดิมก็ได้
ข้างล่างมันก็ดีแต่ต้องเอาเหล็กมาดันนะ
ว่าเดี๋ยว
มาลองเพราะว่าเวลารูด
จะ สร้างกันชนหลังใหม่
เพราะว่าเวลารูดปุ๊บไฟแตกเลย
ครับ
นะครับ ต่อมานะคือของเดิมเนี่ยไอ้ caribian เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเปิดด้านข้าง
ครับใช่เปิดข้าง
ผมว่าเปิดอย่างเงี้ยมันก็ดีถ้าทำสไลด์หน่อยนะแม่นี่โต๊ะกินข้าวดีๆนี่เอง นะเนี่ยองศาถ้ามันลงไปกว่านี้หน่อยต่อโซ่อีกข้อหนึ่ง โต๊ะกินข้าวดีๆหรือนอนได้ด้วยประมาณนั้น นะ อันนี้ก็เป็น เจ้าม้าเซ็กเทารุ่นปู่นะ <laughs> ของบก.นะครับตอนนี้
เรากำลังไล่ข้อแต่งทรงอยู่
โอ้มีเคาะด้วยมีเคาะด้วย
ขอแต่ง
โป๊หนักไปหน่อยนะ
อันนี้ต่อมานี่บี้อยู่ข้างในหมดเลยนี่ไล่เคาะออกมาหมด
ก็ สีอย่างนี้ก็สวยนะเขาก็ฮิตนะ
ครับ
อะไรสีหนังจระเข้นะเอาแบบดันออกมาให้หมดอ่ะเนี่ยเอาสีโป๊ออกมาให้หมดมันลดไปหลายโลนะ แล้วสีสเปรย์พ่นอ่ะ <laughs> ไอเนี่ยดูดิโอ้โหสีโป๊มาหนามาก นะ เนี่ยช่างประตูแถวบ้านทำโป๊นี่งัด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 ออกมานี่เผลอๆนี่ได้หลายโลไล่เบาไล่เบา นี่ก็ ถ้าเรื่องเครื่องก็ไม่มีปัญหาแล้วก็สบายตอนนี้นะใครเห็นรถคันนี้นะเป็นรถบก.แต่ว่า นะเป็นของเฮียตงนะอู่เทคนิคยนต์บ่อสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ห้ามดักยิงผิดตัวนะครับ
ห้ามดักยิงผิดตัว <laughs> ไอ้แต่สูตรไม่มีโช้คนี่ลงคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวคนคอมเมนต์เพียบเลยนะ
ครับ
เล่นเอาโช้คหน้าออกนะเป็นแหนบเพียวๆสปริงไม่มีด้วย นะฮะปกติเขาต้องเป็นอะไรคอยสปริงนี่ต้องมีอะไร
พอสปริงจะต้องมี
มีโช้ คกับสปริง
ครับ
อันนี้เป็นระบบ
แหนบล้วนๆ
แหนบล้วนๆมานี่มันรถม้าลำปางนี่หว่า
ที่เข้าแหนบไฟกันสองตัว
สนใจร่วมเดินทางคาราวานรถยนต์รอบประเทศกัมพูชาสีหนุวิล กุงแก๊บ ยอดเขาตากอากาศโบโก เที่ยวเมืองหลวงพนมเปญ เที่ยวเมืองประวัติศาสตร์นครวัดนครธม ออกประเทศไทยจังหวัดตราด กลับประเทศไทยด่านปอยเปตจังหวัดสระแก้ว สนใจร่วมเดินทางวันที่ 15-19 มีนาคม 2566 ติดต่อ Line ID @TMX1972Z รถเก๋งไปได้ รถตู้ MPV ไปได้